สูตรชาเขียวญี่ปุ่นแบบชงลิตรนะคะ วัตถุดิบที่ต้องใช้ในวันนี้ค่ะ หนึ่ง ผงครีมเทียมของดีมี่สีฟ้าค่ะ สอง ผงชาเขียวญี่ปุ่นของอี้เหวินค่ะ สาม น้ำตาลทรายขาวของมิตรผลค่ะ สี่ นมข้นหวานคาร์เนชั่นค่ะ ห้า นมข้นจืดคาร์เนชั่นเอ็กต้าค่ะ และ หก น้ำร้อนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการชงได้เลยนะคะ เราจะใส่น้ำร้อนไปที่ หกร้อยมิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นตามด้วยผงครีมเทียมค่ะ สี่สิบสอง กรัมค่ะ อันนี้จะเป็นครีมเทียมที่แบมชั่งไว้แล้วนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาว เจ็ดสิบสอง กรัมค่ะ จากนั้นตามด้วยผงชาเขียวญี่ปุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ สีของเขาจะเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ แบมจะใช้ตะกร้อนะคะ หรือไม้พายนะคะ